สิบ วัง ปราสาท และพิพิธภัณฑ์ที่คนไปเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก มีประเทศไทยด้วยนะครับ อันดับ สิบ ปราสาทชูริ ประเทศญี่ปุ่น ผู้เข้าชม หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คนต่อปี ปราสาทชูริตั้งอยู่ในจังหวัดโอกินาวา ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในอดีตเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์แห่งริวกิว มาอย่างยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี เคยเป็นศูนย์กลางทางการเมือง การทูตและวัฒนธรรมของอาณาจักรริวกิว ทำให้รูปแบบของสถาปัตยกรรมมีการผสมผสานศิลปะแบบจีนและญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน ตลอดช่วงเวลายาวนานของปราสาทชูริเผชิญเหตุเพลิงไหม้หลายครั้ง ครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระหว่างการบูรณะ แต่ปราสาทชูริก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนได้มากถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คนต่อปี อันดับ เก้า พระราชวังอัลฮัมบรา ประเทศสเปน ผู้เข้าชม สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสิบเจ็ด คนต่อปี พระราชวังอัลฮัมบรา ตั้งอยู่ในเมืองกรานาดา โดดเด่นในฐานะสัญลักษณ์ของอาณาจักรนาสลาในยุคชาวมัว ช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า และยังเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมแบบอิสลาม ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ดีที่สุดในยุโรป ภายในประกอบไปด้วยป้อมปราการ พระราชวังนัสลา อันวิจิตรงดงาม และพระราชวังพระเจ้าชาลที่ห้า ที่สร้างขึ้นในภายหลัง ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ทำให้พระราชวังอัลฮัมบรา เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองกรานาดา และเทือกเขาเชียร่าเนวาดาได้อย่างชัดเจน จึงไม่น่าแปลกใจที่พระราชวังแห่งนี้สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาเยือนได้ถึง สองล้านสามแสน คนต่อปี อันดับ แปด พระราชวังเชิญบรุน ประเทศออสเตรีย ผู้เข้าชม สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น คนต่อปี พระราชวังเชิญบรุน ตั้งอยู่ในกรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย อดีตเป็นที่ประทับฤดูร้อนของราชวงศ์ฮับบรู ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมแบบบาร็อก และที่น่าสนใจที่สุดด้วยจำนวนห้องมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้อง พระราชวังแห่งนี้ได้ผสมผสานงานศิลปะทุกแขนงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว มีไฮไลท์สำคัญคือห้องโถงกระจกที่ตกแต่งสไตล์โรโกโก้ สีขาวและทอง เป็นสถานที่ในตำนานที่โมซาร์ทเคยแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกเมื่ออายุเพียง หก ขวบ นอกจากความงดงามภายในสวนอันกว้างใหญ่และยังเป็นที่ตั้งของสวนสัตว์แห่งแรก และยังเป็นที่ตั้งของสวนสัตว์แห่งแรกของโลกอีกด้วย แม้จะผ่านการปรับปรุงหลายครั้ง แต่โครงสร้างและสถาปัตยกรรมยังคงเป็นของแท้ดั้งเดิม ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันพระราชวังเชิญบรุนอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลออสเตรีย มีการกำหนดเขตกันชนเพื่อควบคุมการก่อสร้างอาคารสูงในบริเวณใกล้เคียง เพื่อรักษาทัศนียภาพอันงดงามของมรดกโลกแห่งนี้ไม่ให้ถูกบดบัง อันดับ เจ็ด หอคอยแห่งลอนดอน ประเทศอังกฤษ ผู้เข้าชม สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน คนต่อปี หอคอยแห่งลอนดอน Tower of London เป็นป้อมปราการยุคกลาง ตั้งอยู่บนฝั่งเหนือของแม่น้ำเทม ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หอคอยแห่งนี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในอดีตเคยทำหน้าที่เป็นพระราชวัง ป้อมปราการ และคุก ซึ่งเป็นสถานที่ประหารชีวิตบุคคลสำคัญหลายคน รวมถึงพระราชินีอังกฤษถึง สาม พระองค์ ส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของหอคอยคือหอคอยขาว White Tower มีอายุย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่ สิบสอง เป็นสถาปัตยกรรมนอร์มันที่ยังคงหลงเหลืออยู่ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดในยุโรป ดึงดูดให้ผู้คนหลายล้านคนหลั่งไหลมายังหอคอยแห่งนี้ เพื่อเรียนรู้เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อันยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ หอคอยลอนดอนถูกใช้เป็นที่จัดแสดงนิทรรศการต่างๆ และยังเป็นที่เก็บรักษาเครื่องราชกกุกภัณฑ์ หรือเรียกว่าเครื่องหมายแห่งความเป็นพระมหากษัตริย์ของอังกฤษอีกด้วย อันดับ หก พระราชวังฤดูหนาวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย มีผู้เข้าชม สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อปี พระราชวังฤดูร้อน Winter Palace ตั้งอยู่ในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิรัสเซีย ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พระราชวังแห่งนี้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของสถาปัตยกรรมแบบบาโรก โดดเด่นด้วยบันไดเพดานและการตกแต่งภายในที่หรูหราอลังการ สะท้อนความยิ่งใหญ่ของยุคจักรวรรดิรัสเซียในอดีต แม้ส่วนใหญ่จะเคยถูกทำลายด้วยเพลิงไหม้ในในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด แต่ก็ได้รับการบูรณะอย่างสวยงาม ปัจจุบันพระราชวังฤดูหนาวเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจ พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในจัดแสดงงานศิลปะกว่า สาม ล้านชิ้น รวมถึงผลงานชิ้นเอกของศิลปินระดับโลกอย่างลีโอนาร์โด ดาวินชี และแรมแบรนด์ อันดับ ห้า พระราชวังท็อปกาปี ประเทศตุรกี มีผู้เข้าชม สามล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน คนต่อปี พระราชวังท็อปกาปี ตั้งอยู่ในเมืองอิสตันบูล ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางการปกครอง และเป็นที่ประทับของสุลต่านออตโตมันมาเกือบ สี่ร้อย ปี พระราชวังแห่งนี้ผสมผสานสถาปัตยกรรมหลากหลายรูปแบบทั้งแบบออตโตมัน บาโรก และยุโรป โดดเด่นด้วยลานภายในอันงดงาม และงานกระเบื้องที่วิจิตรบรรจง ภายในประกอบด้วยส่วนสำคัญมากมายเช่น ฮาเลม ซึ่งเป็นที่พำนักของราชวงศ์ ถ้าต้องการเข้าชมต้องซื้อตั๋วเข้าชมแยกต่างหาก รวมถึงคลังสมบัติของจักรวรรดิที่จัดแสดงสมบัติล้ำค่ามากมาย อันดับ สี่ พระราชวังแวร์ซาย ประเทศฝรั่งเศส มีผู้เข้าชม เจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปี พระราชวังแวร์ซายตั้งอยู่ในเมืองแวร์ซาย ห่างจากกรุงปารีสไปทางตะวันออกเฉียงใต้ สิบหก กิโลเมตร ในอดีตเป็นที่ประทับของราชวงศ์ฝรั่งเศสและศูนย์กลางการปกครองในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ซึ่งได้เปลี่ยนที่พักสำหรับการล่าสัตว์ให้กลายเป็นพระราชวังขนาดใหญ่ที่โอ่อ่าอลังการที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า พระราชวังแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงาม ที่ได้รับการรังสรรค์โดยสถาปนิกชื่อดังหลากหลายท่าน มีไฮไลท์คือห้องกระจกอันยิ่งใหญ่ และสวนสไตล์ฝรั่งเศสที่ออกแบบอย่างประณีต ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำพุถึง ห้าสิบ แห่งและคลองขนาดใหญ่ ปัจจุบันพระราชวังแวร์ซายมีผู้เข้าชมมากกว่าพระราชวังอื่นๆในฝรั่งเศสถึง เจ็ด เท่า ยกเว้นเพียงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์โดยมีลานกว้างอย่างเพสดามและประตูหลวงเป็นจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน อันดับ สาม พระบรมมหาราชวังประเทศไทยมีผู้เข้าชม แปด ล้านคนต่อปี พระบรมมหาราชวังตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร เคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และยังคงเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการจัดงานรัฐพิธีและพระราชพิธีต่างๆในปัจจุบัน ด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมระหว่างศิลปะไทยและยุโรปอันงดงาม ดึงดูดผู้เข้าชมมากกว่า แปด ล้านคนต่อปี ภายในยังเป็นที่ตั้งของวัดพระแก้ว วัดศักดิ์สิทธิ์แห่งไทย และเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่มีฉลองพระองค์ทำจากทองคำบริสุทธิ์ พระบรมมหาราชวังจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์และความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ไทยได้อย่างน่าภาคภูมิใจ อันดับ สอง พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส มีผู้เข้าชม เก้าล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน คนต่อปี พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ตั้งอยู่ในกรุงปารีส เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก และในบางปีเคยมีสถิติผู้เข้าชมสูงถึง สิบล้านสองแสน คนเลยทีเดียว พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีรากฐานมาจากป้อมปราการในศตวรรษที่ สิบสอง ภายหลังถูกพัฒนาเป็นพระราชวังที่ประทับของกษัตริย์และจักรพรรดิฝรั่งเศสหลายพระองค์ ก่อนจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ลูฟร์มีชื่อเสียงจากคอลเลกชันงานศิลปะและโบราณวัตถุอันมหาศาล โดยมีผลงานชิ้นเอกที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกอย่างเช่นภาพวาดโมนาลิซาและประติมากรรมวีนัสเดอมิโล อันดับหนึ่ง พระราชวังต้องห้ามประเทศจีนมีผู้เข้าชม สิบห้าล้านสามแสนสี่หมื่น คนต่อปี พระราชวังต้องห้าม Forbidden City หรือกู้กง ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่ง ในอดีตเคยเป็นพระราชวังของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงและชิง มาอย่างยาวนานเกือบ ห้าร้อย ปี ด้วยความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม ทำให้ได้รับการขึ้นจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พระราชวังแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ถึง เจ็ดสิบสี่ เฮกตาร์ เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสอง ไร่ ประกอบไปด้วยอาคารกว่า เก้าร้อยแปดสิบ หลัง ตามแบบสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเยี่ยม โดดเด่นด้วยอาคารสีแดงสดและเจดีย์หลังคาทอง ปัจจุบันพระราชวังต้องห้ามทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์พระราชวังที่จัดแสดงงานศิลปะ โบราณวัตถุเฟอร์นิเจอร์ และงานเขียนอักษรจีนโบราณจำนวนมหาศาล เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายมหาศาล ทางการจึงได้กำหนดให้มีการซื้อตั๋วล่วงหน้า โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดและเทศกาลเพื่อช่วยควบคุมปริมาณผู้เข้าชม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ วัง ปราสาท และพิพิธภัณฑ์ที่คนไปเยี่ยมมากที่สุดในโลก เพื่อนๆเคยไปเที่ยวที่ไหนในลิสต์นี้มาบ้าง มาคอมเมนต์แชร์กันไว้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง BENYIAM Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้า